ที่เก่งเอามากๆนะฮะเป็นยอดของเด็กไทยเลยในจังหวัดสุรินทร์ครับ ชนะการแข่งขันคิดเลขเร็วระดับนานาชาติ
ว้าว
หลายรายการเลยนะครับน้องนะฮะ
โอ้ ค่ะ
คิดเลขเร็ว
คิดเร็ว
อืม
อืม
ก็หลากหลายรายการนะครับมหกรรมแข่งขันจินตคณิตระดับนานาชาติแบบออนไลน์ก็ชนะมานะครับชาติสมาชิกยี่สิบประเทศนะครับเข้าร่วมแข่งขันเก้าร้อยกว่าคน
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างนี้ก็ชนะมาเป็นต้นนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้รับข่าวแล้วก็ไปหาน้องนี่ฮะ
เดี๋ยวดูคลิปนะคะ
โอ้โห เอาต่อครับ มันง่ายหรือเปล่า
อ่าไม่ใช่คนนี้นะ
แปดแปดแปด คูณสอง
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก
เอ้าคำตอบเป็นพันเลย โอ้โห เอาอะไรอีก
อ่าเดี๋ยวขออีกข้อสุดท้ายค่ะ
หก ห้าห้า คูณห้า
สามสองเจ็ดห้า
สามสองเจ็ดห้าครับ
นี่หนึ่งในเด็กๆที่เก่งๆของเราใช่ไหมครับ น้องเขาชื่ออะไรนะฮะ วิธีการก็คือ ต้องสอนให้เข้าใจหลักธรรมชาติของชีวิตมีเหตุมีผลกล้าแสดงออกทางความคิดเห็นอะไรต่างๆนะครับ ทางรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับดรคุณพัฒน์นะฮะ ก็เป็นแม่ของน้อง น้องชื่อว่าน้องหนูดี
อืม
นะครับหรือว่าเด็กหญิงว่าดีเนี่ยนะฮะ บอกว่าเลี้ยงลูกไปตามธรรมชาติของเด็กเลยฟรีสไตล์เลยนะครับแล้วก็มีการประสานกลุ่มผู้ปกครองคอยให้คำปรึกษาอะไรต่อมีอะไรต่างๆ
เพิ่มศูนย์ ยี่สิบสองจุดสองคูณศูนย์จุดสอง
นะครับเอาลองฟังดูแล้วกันเผื่อใครอยากจะมีลูกหลานเก่งๆแบบนี้นะครับเขามีเทคนิคยังไงเชิญฮะ
สี่จุดสี่สี่ไป ง่ายๆเอง
หกสามหนึ่ง เพิ่มเก้าเก้า เพิ่มห้าสาม
คณิตศาสตร์หรือจินตคณิตอะไรพวกนี้มันมันเป็นอะไรที่
มันใช้ความคิดเยอะมัน
โอ้มันจะยากหรือเปล่า
ยากนะสำหรับเด็ก
บางคนยังแซวเลยว่าอุ้ยเดี๋ยวสมองระเบิดเลย
ใช่ใช่
แต่จริงๆกระบวนการนั้นนะคะมันเกิดจาก
มันหล่อหลอมไปเอง
ค่ะ แต่ว่าการการแข่งเนี่ยคือเหมือนกับวิธีการแข่งกับตัวเองมากกว่า คือหลักสูตรเขาจะสอนให้แข่งกับตัวเองหรือกิจกรรมต่างๆน่ะถ้าเราระบุในการแข่งขันกับตัวเองในการพัฒนาตนเองนะคะเมื่อถึงระดับหนึ่ง เขาก็จะรู้ว่าอ๋อทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำได้ถนัดกับสิ่งที่เขาอยากเรียนรู้นะคะไม่ไม่ใช่เรื่องการเรียนอย่างเข้มข้น เราก็ได้เอาจุดนี้ค่ะมาช่วยเสริมให้กับเขาเพียงเพียงผ่านการที่จะต้องมีสมาธิ พอเขารู้ว่าเขาได้ผ่านสิ่งเหล่านี้ได้เขาก็จะมีความมั่นใจพอเขามีความมั่นใจแล้วเนี่ยต่อไปเขาก็จะทำอะไรได้โดยที่ว่าเอ่อคิดเป็น นะแล้วก็แก้ปัญหาเป็น
โอเคไหม เธอเข้ามาอ้อนเธอมามาอุ้มเธอเข้ามาตบหัวใจ มาตบให้ฉันอุ้มฉันมันงัดทั้งหัวใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่ เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้น
อื
ร้องเพลงเก่งด้วยนะ
ม ครับน่ารักฮะโอ้ย
อ่า ค่ะ อ่ะเป็นเด็กผู้หญิงสองคน
ดูแล้วน่าจะเป็นอาจารย์นะครับหรือไม่ก็คุณหมอ
ค่ะ
ทีสี่ไป
แล้วฮะอนาคตเพราะว่าบุคลิกให้เหลือเกินนะ
อ่าใส่แว่นตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
ดีใจนะครับเห็นเด็กๆเรา ตัวเล็กๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาเก่งนะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับระดับนานาชาตินี่ไม่ธรรมดานะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่าเดี๋ยวแถมท้ายเรื่องเด็กให้นิดนึงนะคะคุณผู้ชมคงจะได้ทราบข่าวแล้วนะคะว่ากฎหมายอ่า
โอ้โห ครับ อืม